อันนี้คิดถึงนี่คิดถึงผมเหรอครับอันนี้อยากอยากพูดพูดออกมาจากใจป่ะครับอันนี้
ก็คิดถึงครับคิดถึงมาตั้งนานแล้วคิดถึงแล้วก็ไม่เคยลืมด้วยตั้งแต่วันแรกด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรเราก็ได้แค่ตอบคำถามของตัวเองอยู่ในใจอย่างนั้นอะวนอยู่ซ้ำๆคุณไม่เคยมาตอบเลยคุณคิดว่าการแต่งงานมันเหมือนการเล่นของเล่นกันเหรอครับ อ่ะโอเคว่าไงคุณลีซอ
โอ้โหอย่างนี้ยิ่งหนักเป๋กว่าเดิม
แม่หวานเดนตา
เป็นไงมาไงครับเนี่ยไม่เจอกันตั้งนานอ่ะ
โอ้โห
อ้าวสบายดีครับเราทักกันไปแล้วนี่
อ๋อใช่ก็เปลี่ยนโหมดให้ไงครับว่าไงครับสวัสดีครับยืนฟังผู้ใหญ่คุยกันก่อนแป๊บนึงนะ
ใครน่ะ
ลุงวันนี้ลุงแล้วก็พี่ลีซอน่ะเพื่อนสนิท
ฮะ ผัวเก่าแม่นะ
เออ
ที่ต้องเป็นพ่อใช่ไหม
หนูเป็นลูกใครเหล่าเต้าแล้วเนี่ย
ลูกเต้าเหล่าใครจะเปล่านะหนูซื่อวุ่นวายน่ะ
วุ่นวาย
ฟ้าหนูเป็นลูกของแม่มิกไน
อืม
เออมันยัดเยียดครับ
สมสมชื่อเลยมึงสมชื่อเลยมึง
เฮ้ย
วุ่นวุ่นวาย
กูนั่งใครอะแม่
คนนี้ลุง
โอ้ แปลว่าหนูต้องได้เสื้อแม่มาเยอะแน่เลยดูหัวหนูกับหัวลุงเนี่ย
ลองไปดูสิแต่ลุงเขาไม่น่าจะมีแค่ผมสีส้มอย่างเดียวน่าจะมีสีขาวนิดหน่อย
คงลุงหวักลีค่ะ เขาเงียบกิบเลยแม่
อันนี้เป็นมีมีมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเล่าให้กันฟังเลยล่ะครับ
บอกให้เขาไปสิ
สวัสดีครับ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 
ตัวนี้นะทุลุง
สวัสดีครับ
ทุลุงอายุเท่าไหร่เนี่ยแม่บอกว่าทุลุงมีผมหนอกด้วยนะ
ไอซออันนั้นเขาเป็นไร
อ่า
คนนู้นวะ เขาเป็นซอมบี้เหรอ
เขาเป็นพ่อมิดไนท์อะพี่
ไม่ใช่คนนู้นน่ะดูดิเขาเป็นพ่อพี่ไนท์เหรอ
ก็เนี่ยแดงๆเนี่ย
เขาเป็นป้าเป็นไหนครับ
เออ
โอ้ย
ป้า
ความสัมพันธ์
บอ
เขา
อะไรวะเนี่ย
กว่าให้มองไม่เห็น
เขาคอยดูแลครับแล้วก็เป็นคนใจดีด้วยมากๆเลย
อ่าว่าไป อือหือ
ไม่เอาพี่ไม่เอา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 ไว้ชีวิตถือว่าทำบุญทำทาน
ครับ
โอ้โห
ไม่แนะนำตัวเลยเหรอมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวเขาก็หาว่ากูมีผัวหลายคนหรอก
เอามานะเอามามามาสวัสดีค่ะหนูชื่อวุ่นวายนะน้ำเป็นลูกของแม่มิกไนท์จักเหยียก
ลูกแบบยัดเยียด
นั่นเนี่ยความเป็นลูกให้เก่าเขา
เออวงวงเล็บไปด้วยใหญ่ๆเลย
ทำ ทำไมหนูอยากไปเป็นลูกมิดไนท์ครับ
ยัดเยียด เพราะว่าแม่หนูไม่เหมือนคนอื่น
อืมไม่เหมือนใคร
แม่หนูเก่งแล้วแม่หนูก็สอนให้หนูว่าห้ามกลัวใครเหมือนแม่ด้วย
โอ้ไม่เหมือนใครเลยไม่มีใครอยากเหมือนเนาะ
แบบนี้ดีไหมแม่แบบนี้ดีไหมนะ
เอาไปเป็นแม่ลูกกันหัวคนละสีกันนะ
แบบนี้ดีไหมนะ
ดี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 
ตอนแรกก็หัวสีคล้ายๆกันไงแต่คงจำไม่ได้ว่าหนูซื้อเมื่อวานหนูก็เลยไปทำสีผมมาใหม่
อ่ามีเหตุผล
ถูกต้อง
ถ้าใส่รองเท้าบูทนี่จะไปไหนอะ
มีเหตุผล ไม่ใช่รองเท้าบุ๊กนะ
รองเท้าอะไรเนี่ย
อันนี้ของรองเท้าของวัยรุ่นเทคดีนะ
เท็ดดี้หรอกระเป๋า
ใช่แล้ว
ไปหาซื้องี้มาใส่ไหม
แปลว่า
เอาเนี่ย
หนูต้องเรียกเขาว่าอะไรละแม่
ลองใช้สติปัญญาอันน้อยนิดนึกคิดดูซิว่าควรเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรครับ
โอเคพ่อ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อ้าว
สมองมึงคิดได้แค่นี้เหรอ
ก็ ก็ตอนนั้นก็เคยพูดอยู่อะว่าใครที่นั่นแต่งงานแต่แม่หรือว่าเคยคบกับแม่ก็คือเป็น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 พ่อไง
แล้วน้องเขามี
เขาก็หาว่ากูมีผัวหลายคนดิ
มีเสื้อฉายจริงด้วยเหรอเนี่ยมันเป็นคงจริงแน่
ก็แม่ไม่เคยคบกับใครน่ะ แม่ไม่เคยแต่งงานกับใครแล้วแม่ก็ไม่เคยคบกับใครด้วย
อื เห็นใครเรียกพ่อหมดเราขอโทษด้วยที่ลุงเราเรียกแบบนั้นอะ
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน่ารักดีครับน่ารักดี
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณจะไปแล้วเหรอ
ยังครับยัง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 
แปลว่าอยากอยู่ตัวแล้วนะ
อยากอยู่ด้วยเหรอ
อยากพี่เปาไปก็ไปครับ
หัวทิ่มเข้าไปนะ
อ๋อลุงจะไปแล้วเหรอครับ
แหม ยังไม่ไปครับอยู่ได้แล้วแต่ซอครับเพราะซออยากมาถ้าซออยากไปซอก็บอกได้เลย
ไม่ครับผมแล้วแล้วแต่พี่ผมพี่ไปผมก็ไปทำไมครับ
ทำไมหรอเมืองนี้มันมันเศร้าหรอซอหรือว่าเมืองนี้มันไม่ค่อยสดใสหรอทำไมมาที่นี่ทำไมถึงดูแบบสงบป่าสงบคำจังเลยอ่ะเป็นไรอ่ะไม่เห็นแบบห้าวเหมือนที่นู่นเลย
ฮะ เอามันไม่ใช่ถิ่นเราเนาะ
อ๋อที่นู่นเขาห้าวเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
พอตัวครับพอตัวแบบเหมือนว่าเหมือนโฟลว์โฟลว์กว่านี้ครับ
ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรอ่ะ
ก็คนมันมีของอะลุงทำไงได้
อืม
ก็ต้องโฟเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะถ้าจะไปแล้วก็บอกมินไนด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
คำพูดของแม่เหมือนไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
มึงอยากไปยังสอไอ้เหี้ยมึงก็จะ dead air แล้วเนี่ยไม่คืออย่างนี้พี่จะบอกว่านานๆทีเราได้คุยกันเราได้เจอกันเนี่ยเพิ่งกลับมาเจอกันเป็นแบบเป็นเดือนๆเลยมั้งดังนั้นเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดอยากจะคุยอ่ะก็พูดไปให้หมดซะเพราะเวลามีจำกัดเราไม่สามารถย้อนเวลากลับคืนมาได้นะเว้ยน้อง
อืม ของเขาน่าจะหมดแล้วมั้งมีอีกไหมครับ
มีไหนหมดยังครับ
โอ้ยเรื่องนี้คุยได้อีกยาวครับอยู่ที่ว่าจะรับไหวหรือเปล่า
<laughs>
มีอะไรมีอะไรอีกหรือเปล่าครับมันไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะมีอะไรอยากถามอีกไหม
มึงจะมาหลบหลังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหปัญญาอ่อนปะเนี่ยคุยได้เลยอยากคุยอะไรคุยเลย
คุณอยากถามอะไรไหมล่ะ
อยากแค่มาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีครับ
เขาดูแลดีหรือเปล่า
ใคร
ก็เขาอะครับเขาอะ
เขาไหน
เขาอะเขาอะครับคนนั้นนะครับ
ก่อนหน้านี้เหรอ
ครับ
เขาก็ดูแลดีนะ
ก็น่าจะดีก็น่าจะดีกว่าผมอะเนาะ
อย่างน้อยเขาไม่ทำให้เสียใจใช่ปะ
อืมถ้าในฐานะของพี่น้องก็ดูแลดี
พี่น้องเท่ากับ
ฐานะของแฟนหรือเปล่าครับคุณนาย
ไม่ได้เป็นไรกันครับลุงไม่ได้ตกลงในสถานะเป็นแฟนกันเลยครับไม่เคยตกลงกันเลยด้วยซ้ำแล้วก็คุยกันไปแล้วด้วยว่าเป็นพี่น้องกัน
อ๋อเหรออ๋อไม่แฟนกัน อืม
แต่ก่อนอันนี้เหมือนจะเป็นคนคุยกันเนี่ยครับใช่ไหม
ก็อาจจะใช่ครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ไง
แทนที่อะไรครับ
แทนที่อะครับลุงอยากได้ตู้เย็นแล้วลุงซื้อไมโครเวฟแล้วมันจะหายอยากได้ไหมอะครับ
แทนที่ใครครับ ถ้าเราอยากมีตู้เย็นถ้าเรามีตู้เย็นแล้วได้ไมโครเวฟมาแล้วตู้เย็นคืออะไรครับคือใครครับไม่มีใครแทนที่ได้เหรอ
คงประมาณนั้นครับ
แทนที่ใครเหรอครับ
พูดไปมันจะดู
สรุปแมนแมนไปเลย
พูดได้ครับพูดได้พูดได้ครับพูดได้
แมนแมนไปเลยแม่
มันก็ลืมยากครับมันลืมยาก
ไอ้ที่ว่านี่ของที่มันแทนกันไม่ได้เนี่ยแล้วที่มันแบบลืมยากเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะครับ
ขอโทษแล้วกันนะครับที่เข้าไปเท่ในชีวิตคุณนะครับ
เขาเป็นแบบนี้บ่อยไหมอ่ะ
กูว่าไอ้ขี้นี่มันปัญญาอ่อนหรือมันเป็นสุดตีนหรือสักอย่างมั้งไอ้สัตว์ อ่ะพี่ไนท์สรุปคือลืมไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็ลืมไม่ได้ครับ
คือมันแบบฝังใจอย่างนี้เหรอครับหรือว่ามันแบบตาตึงภายในหัวใจอะไรอย่างนี้ป่ะฮะเลยทำให้ลืม
โอ้ ไม่เลยจริงๆ
ลืมไม่ได้หรือว่าแบบไม่มีใครสามารถมาแทนที่เธอได้อะไรประมาณนี้ป่ะครับอารมณ์ประมาณนี้ป่ะ
ไม่รู้หัวเองก็ถูกอ่ะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
สุดท้ายเวลาสุดท้ายเวลาไปเจอใครใหม่ก็ไม่สามารถลืมได้
มันอืมครับมันทดแทนกันไม่ได้
อืม มันแทนมันแทนกันไม่ได้ใช่แม้แม้แม้คนบางคนมันจะไม่เหมือนกันโอเคเราไม่เปรียบเทียบกับใครแต่ว่าความรู้สึกอะที่มีให้อะมันไม่สามารถแทนได้พี่เข้าใจถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้ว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 คนนั้นคือใครล่ะครับ
เขาก็น่าจะรู้ตัวอยู่มั้งครับแต่เขาแค่แอค พี่เก๊ก
นี่ตรงนี้อ่ะ
หลงตัวเอง
ตรงนี้แม่เอามาแม่ชอบปะ
ชอบอะไร
ไอ้เหี้ยเขาจริงจังมึงจริงโจ้กูแบบ
ชอบคนนี้ไหม
ชอบอะไร
คือ
แม่คนนั้นน่ะ
อันนี้
คนไหน
หัวฟ้าฟ้าน่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบก็เคยแต่งงานกันมาแล้วอ่ะมึงจะเอายังไงอ่ะ
โอ้โห ตรงนั้นที่แต่งงานก็น่าจะไม่ขนาดนี้เนาะ
เออ
ทำไมเขาเลิกกับแม่ไปคน
คือตอนนี้อาการหนักแล้วจริงไม่รู้เป็นอะไรใครเอาเอาอะไรใส่ให้ไม่รู้เนี่ยไซยาไนด์มีอยู่สองอย่างกินแล้วตายกับกินแล้วปัญญาอ่อนกว่าเดิม
อันนี้น่าจะกินแล้วปัญญาอ่อน
กูไม่รู้ว่าเขามาทำไมเนี่ย
แม่หัวใจเต้นตุบตับตุบตับบ้างไหม
อืมก็มีนะ
ผีหนีหนูตุ้ง
เอาว่าไงนะครับเมื่อกี้หมายถึงผมเหรอครับ
ความรู้สึก เขาหมายถึงคุณอะไรตอนไหน
อ้าว
เออมึงไปมึงเอามึงอยากไปถนัดไหนถนัดไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ยเอาเขาเรื่องของมึงเถอะไอ้สัตว์
สรุปแมนแมนไปเลยเราเป็นผู้หญิงแมงแมง
ไม่ไม่ได้โกรธ
เราก็พูดไปเลย
ไม่ได้โกรธเลยก็ฟังอยู่ได้เป็นไรได้ได้หมดเลย
อืมไม่ได้ยินเลย
แต่ก็ไปคุยให้เข้าใจไปตรงๆเลย
ฮัลโหลครับ
ไม่ครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษเรื่อง
เรื่องที่ผ่านมาครับถึงจะขอโทษไปแล้วก็ขอโทษอีกครับขอบคุณนะครับที่ยังให้โอกาสกัน
รอบที่แล้วเหมือนคุณ คุณค่ะอะไรครับ
ขอบคุณนะครับที่ยังไม่เกลียดกัน
ให้แล้วเหรอวะ
เหมือนกูฟังเพลงหนึ่งแล้วมันเปิดแบบ ศูนย์จุดสองห้า ไอ้เหี้ยกว่าจะจบเพลงไอ้สัตว์
คุณอยากจะพูดแค่นี้เหรอ
ใช่ครับลูกผู้ชายเขา พูดตรงๆครับผมว่าผมลูกผู้ชายพอ
เหมือนแม่หนูอยากให้พูดต่อ
ก็คิดถึงนะครับ
อืมคิดถึงเหมือนกันครับ
ผมนะครับ
เอาเท่หรือเอาอะไรเนี่ยเอาอะไร อะ
ไอ้เหี้ยจะด่าก็กลัวเสียช็อตแต่เออไม่เป็นไรทำไปอยากทำอะไรก็ทำไป
อันนี้คิดถึงนี่คิดถึงผมเหรอครับอันนี้อยากอยากพูดพูดออกมาจากใจป่ะครับอันนี้
ก็คิดถึงครับคิดถึงมาตั้งนานแล้วคิดถึงแล้วก็ไม่เคยลืมด้วยตั้งแต่วันแรกด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรเราก็ได้แค่ตอบคำถามของตัวเองอยู่ในใจอย่างนั้นอะวนอยู่ซ้ำๆคุณไม่เคยมาตอบเลยคุณคิดว่าการแต่งงานมันเหมือนการเล่นของเล่นกันเหรอครับการที่มีลูกด้วยกันเลี้ยงลูกด้วยกันคุณคิดว่ามันเหมือนการเล่นของเล่นเหรอจะทำอะไรก็ได้จะแต่งเมื่อไหร่ก็ได้จะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้จะไปแบบไม่บอกก็ได้อย่างนั้นเหรอคุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ วันสุดท้ายที่เราเจอกัน มีแค่มิดไนท์ไปบอกลาคุณ เราบอกลากัน แล้วก็ลืมเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา คุณคิดว่ามันทำได้เหรอครับแบบนั้นอะหัวใจนะครับ ไม่ใช่ memory ที่คุณจะ delete เมื่อไหร่มันก็ delete ได้อะคอมดีมันก็ต้อง I have ซี พี ยู อยู่แล้วอะครับ
เดี๋ยวมันไม่ใช่เวลา
อะไรนะ
ขอโทษนะครับขอโทษแล้วก็ขอโทษจริงๆครับตอนนั้นก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ
คุณคิดว่าปัญหาของคุณมันมันใหญ่อะแต่คือคุณไม่ถามเราเลยว่าปัญหาที่แบบเราไม่เจอคุณแล้วเราไม่รับรู้ปัญหาเกี่ยวกับคุณเราตัดสินใจแต่งงานกับคุณไปแล้วนะเว้ยแล้วคนเรามันสามารถแต่งงานได้หลายคนหลายรอบขนาดนั้นเลยเหรอในชีวิตมันมีแค่ไม่กี่ครั้งหรอกมันแค่ครั้งเดียว
ครับ
แล้วคุณคิดว่าในวันที่คุณมีปัญหาคิดว่าเราไม่อยากที่จะช่วยคุณแก้ไขหรือไม่อยากจะอยู่ข้างคุณเหรอเราก็ต้องอยากอยู่ข้างคุณอยู่แล้ว แต่คุณเลือกที่จะไปแก้ปัญหาในส่วนของคุณเองโดยที่ไม่บอกเราคิดแทนเราแล้วคุณก็หายไปทิ้งทุกอย่างไว้ที่เราความทรงจำ
ผมคงตัดสินใจพลาดแบบว่าครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับเป็นบทเรียนตลอดมาเลยครับแล้วก็รู้สึกผิดตลอดจริงๆครับเจอคุณครั้งไหนผมก็อยากจะขอโทษคุณทุกครั้งนะครับมันมีแต่คำว่าขอโทษกับขอโทษอย่างเดียวเลยนะครับต่อให้ขอโทษไปทั้งชีวิตต่อให้คุณให้อภัยผมแล้วเนี่ยมันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ในใจอยู่ครับมันเหมือนเป็นตราบาปเลยครับว่าการตัดสินใจครั้งนั้นมัน มันค่อนข้างเห็นแก่ตัวครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับมันคงจะแบบว่าฝังใจคุณน่าดูเลยนะครับ
มันก็ฝังใจเราแหละคุณแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้อ่ะก็ต้องปล่อยให้คุณมีชีวิตของตัวเองอ่ะเราทำได้แค่เป็นห่วงคุณห่างๆอยู่ตรงเนี้ยทำได้แค่ภาวนาให้คุณสบายดีไม่ต้องมีเรื่องมารบกวนใจ
เอาจริงๆถึงจะไม่ได้เจอกันถึงตัวจะห่างกันนะผมผมก็เฝ้าดูคุณอยู่ตลอดนะครับเป็นห่วงตลอดครับถึงแม้ตัวจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็ตามจะไม่ได้อยู่กับคุณแล้วก็ตามบางทีผมก็ละอายใจตัวเองเหมือนกันนะครับที่แบบว่าทำกับคุณแบบนั้นแล้วยังยังอยากกลับมาหาคุณอีกแต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะครับที่แบบว่าก็ยังยอมคุยกับผม
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงให้อภัยคุณโดยที่แบบเราแม่งไม่ต้องคิดอะไรเลยอะเราพยายามถามตัวเองแบบนั้นมาหลายครั้งแล้วอะว่าทำไมเราถึงยอมให้อภัยคุณทั้งที่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเราคงไม่คุยด้วยไปแล้วอะแต่มันก็เป็นคุณอะที่เราให้อภัยมาตลอด
ขอบคุณนะครับ
คุณได้โอกาสหลายๆอย่างจากหลายๆอย่างจากเราโดยที่แบบคนอื่นไม่ได้รับเราก็ไม่รู้ทำไม
ตอนนี้รู้สึกกับผมยังไงล่ะครับ
มันยังอยู่ที่เดิมครับ
ที่เดิม
ความรู้สึกมันนั้นมันยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังอยู่ที่เก่ามันไปไหนไม่ได้อะมันเป็นคุณแหละมันเป็นคุณมาตลอด
จริงเหรอครับ
พยายามแล้วครับพยายามแล้วพยายามแล้วแต่ว่ามินไนแค่ไม่อยากพูดไปแต่มันมันดูเป็นคนไม่เอาไหนเอาซะเลยอะกับสิ่งที่มินไนจะพูดอะคือมันดูงอแงไปอะมินไนไม่ได้อยากให้ตัวเองออกมาเป็นแบบนั้นอะและอีกอย่างหนึ่งมินไนก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณคิดยังไงถ้ามินไนพูดไปมันอาจจะดูงี่เง่าก็ได้
คุณไม่เคยงี่เง่าในสายตาผมเลยครับคุณมิดไนท์
ก็ไม่เคยเลยไงครับคุณก็เลยไปโดยที่แบบไม่คิดว่าเราจะอ่อนแอบ้างเลย
เข้มแข็งมากเลยนะครับอืมคุณสบายดีก็ดีแล้วครับเอาจริงๆผมเองก็อยากจะพูดอยู่อยู่หรอกนะครับว่าแบบขอโอกาสได้ไหมขอกลับไปได้ไหมแต่แบบว่า
ได้ครับ
ผมไม่อยากผมไม่อยากแบบว่าจะทำกับคุณครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วครับไม่อยากให้มีอีกครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็รับปากไปแล้วผมก็ทำไม่ได้แล้วถ้าผมได้โอกาสนี้มาแล้วถ้าผมทำไม่ได้อีกรอบหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะแบบคิดกับผมแบบไปอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้ครับอาจจะไม่ได้คุยกันอีกอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วคุณก็มีเส้นทางชีวิตที่ดีครับผมก็ดีใจด้วยครับเติบโตขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วคุณอยากจะให้มันเป็นแบบไหนอะคุณจะมาบอกลาเราอีกกี่ครั้ง
ผมไม่ได้มาบอกลาครับผมไม่อยากให้คุณต้องรอครับผมแค่แบบว่าถ้าเกิดว่าแวะมาที่เนี่ยอยากจะมาเจอคุณนะครับถ้ามีโอกาสแต่คงจะไม่ได้มาบ่อยหรอกครับอย่างน้อยได้เจอกันได้พูดคุยกันแค่นั้นก็โอเคแล้วครับมันมันก็ดีมากๆแล้ว
แล้วคุณรู้สึกยังไงอะคุณถามใจตัวเองดูหรือยัง
ก็รู้สึกดีครับเอาจริงๆความรักอะครับมันมันคือการที่ได้เห็นคนที่เรารักอะมีความสุขครับถึงความสุขนั้นอาจจะไม่ใช่เราก็ตาม ผมแค่เห็นคุณสบายดียิ้มแย้มได้แค่นั้นก็แบบว่าก็โอเคมากๆแล้วอะครับ
เอาแบบไม่เท่ได้ไหมอะครับขอแบบจริงๆได้ปะ
ไม่ได้มันไม่ได้เท่นะครับมันคือมันคือมันคือความจริงครับถ้าเกิดว่าผมแวะมาที่เนี่ยผมมาหาคุณได้ไหมครับ
ก็ได้ครับเอาที่คุณสบายใจก็ได้มาหาในฐานะเพื่อนใช่ไหมทักแรงนะรอบต่อไปอะ
ไม่ว่ากันครับมันก็คือความจริงอะครับแล้วทีนี้คุณมีแผนจะทำอะไรต่อไหมครับ
เดี๋ยวเราก็น่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่อาจจะมาเดินเล่นที่นี่
อ๋อแล้วผม มาผมจะเจอคุณไหมล่ะครับถ้างั้น
ก็เจอไงครับว่าคุณจะมาวันไหนคุณก็บอก
โอเคครับคุณไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
เราต้องถามคุณไหม
เราพูดไปหมดแล้วอะ
แล้วคุณจะมาบ่อยไหมอ่ะ
อืมก็คงจะไม่บ่อยมากครับเพราะว่ามันก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มันอาจจะไม่ค่อยว่างมาแต่ถ้าเกิดว่าว่างหรืออะไรอย่างวันเนี้ยพี่เปาแกมาก็อาจจะมากับแกครับเพราะว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ไปกับแกนี่แหละครับแต่วันนี้ผมเป็นคนอยากมาเองครับก็เลยให้แกมาด้วยคุณโอเคไหมครับ
โอเคนะแต่ทุกครั้งที่เจอมันก็เหมือนเป็นการบอกลาทุกครั้งเลยมันทำไมต้องรู้สึกแบบนั้นก็ไม่รู้
อืมก็ไม่แปลกครับเข้าใจครับเข้าใจ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะบอกแต่แต่ว่ามันไม่พูดดีกว่า
พูดเมื่อไหร่ก็ได้ครับอย่าไม่กี่ทีเดี๋ยวก็ไปแล้ว
อย่าหายไปไหนได้ไหม
จะหายไปไหนคือยังไงล่ะครับ
นั่นแหละครับไปตีความหมายเอาเอง
มัวแต่ปากแข็งกันทั้งคู่อยู่นั่นแหละพูดก็ไม่ออกแค่พูดแค่นี้ยังไม่ตายหรอกจริงๆอ่ะ
มันต้องพูดไปเลย
คนนู้นก็กลัวเข้ามาไม่เจอแม่ไม่ตามไปอีกประเทศหนึ่งเลยล่ะจะได้เจอพูดเฉยๆนะพูดลอยๆมันยากมากมั้งไอการบอกความในใจอ่ะนั่งฟังมาตั้งนานแล้วกูยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยน่ะ
ลูกคุณชื่อวุ่นวายหรือโวยวายครับเนี่ย
เอาได้ยินด้วยวะ
โวยวายเสียงดังเลยนะ
กูบอกตะโกน
ไม่ได้มาหานะครับ
ครับ
อ๋อแล้วเขาจะไม่ค่อยมาแล้วจะเจอเขายังไงอ่ะจะเจอเขายังไงต่ออะ
ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่รู้อะแล้วแต่ดวง
ดวงอะไรดวงอะไรไม่ต้องดวงหรอก
อืม
เดี๋ยวนี้มึงขู่กูแบบอืมอย่างเงี้ยเหรอเหมือนหมาเลยสัตว์อืม
พี่
โอเคอ่ะได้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 คุยไป
ขอบคุณนะครับที่พูดออกมา
ครับขอบคุณทำไม
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาบ่อยๆขอบคุณนะครับสำหรับโอกาส
อือหือ โอกาสอะไร
โตแล้วครับคิดเอาเอง
คุณสวนเหรอ
ชื่อรีซอร์ครับไม่ได้ชื่อสวน
โอเคแล้วแต่คุณเลยเอาที่สะดวกใจอะ
ไปเจอกันครับ
โอเคครับ
ไม่ได้ลานะครับ
ไม่ลาแล้วครับพบกันใหม่ครับ
ไม่ได้บอกลานะครับแต่จะมาบอกแพะบอกมาครับไม่อยากบอกลา
บอกบอกจะบอกแพ้บอกแกะก็บอกไปครับขอให้เดียวอย่า
ครับ
นี่คืออะไรน่ะ
บอกลา
ครับ
เราเนี่ย
อยากเป็นฉบับปรับปรุงที่ไม่ใช่แค่ชื่อเพลงอะครับ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องฉีดหรอกครับยาชาให้เธอเดินมาบอกลาก็ชาไปทั้งหัวใจแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
เย้ย
เจอกันครับดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ครับเจอกันครับ
ไปนะ
อือหือ
ไปต่อไป
เจอเจอกันครับบ๊ายบายวุ่นวาย
อ่ะหนูซื้อวุ่นวายพี่
ครับ ครับ
เจอกันไวๆครับเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
บ๊ายบายลูกไอ้ยบ๊ายบายหลานบ๊ายบายครับ
ครับลุงบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับคุณลุงบ๊ายบาย
เจอกันครับ ไอซอมึงเอาไงต่อเนี่ยชีวิต